ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เขมรพรุนทั้งประเทศมหาอำนาจขยับจับตาอาวุธประชิดชายแดนปิดเกมสั่งสอนเขมรขณะ3เหล่าทัพไทยพร้อมจบภารกิจยก2จากกรณีกัมพูชากำลังเอาใจออกห่างจากจีนโดยหันไปซบอกสหรัฐซึ่งก็มีกระแสว่าในวันที่ 25 สิงหาคมนี้เรือรบอเมริกาจะเข้าจอดเทียบท่าเรือเรียมท่ามกลางความเคลื่อนไหวของชาติพันธมิตรจีนในด้านอาวุธทำให้จับตากันว่างานนี้อาจจะถึงจุดจบพ่อลูกตระกูลหุ่นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 19 สิงหาคมผู้ใช้ Facebook เดชานฤนาถได้มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับสถานการณ์กัมพูชาและความเคลื่อนไหวของพันธมิตรอย่างจีนที่น่าสนใจซึ่งก็มีการจับตาว่าสถานการณ์เหตุการณ์จะดำเนินไปอย่างไรต่อชะตากรรมของสองพ่อลูกโดยเนื้อหามีการระบุเอาไว้บางช่วงว่าตัวแปรสำคัญหลังคดีของตระกูลชินและเมื่อหมดสิ้นอำนาจลงแค่อดทนรออีกไม่นานอย่าเพิ่งด่ากองทัพของตนเองที่ทำงานไม่ทันใจพวกท่านอีกหลายคนสายข่าวค่อนข้างชัวร์ 100% มีการลำเลียงอาวุธจากรัสเซียเข้ามาเสริมและสนับสนุนกองทัพสปป.ลาวจำนวนมากมีการเคลื่อนทัพจากเวียดนามเข้าสู่สปป.ลาวมากขึ้นพร้อมอาวุธหนักทั้งหมดเข้าประจำการแนวชายแดนไทยสปป.ลาวกับเขมรในขณะที่กองทัพไทยได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งอาวุธหนักกำลังพลและครบหมดทั้ง3เหล่าทัพดูเหมือนว่าการเชิญทูตพิเศษในอาเซียน IOT มาดูสถานที่จริงในช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีทั้งทูตจากสปป.ลาวเวียดนามบรูไนมาเลเซียเมียนมาอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ให้ได้เห็นความน่าเกลียดของทหารเขมรที่เดินรุกล้ำเข้ามาในเขตไทยและแสดงอาการโวยวายผลักอกทูตพิเศษของอาเซียนให้ออกจากพื้นที่ของไทยน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วภารกิจสำคัญในรอบที่2เขมรน่าจะพรุนทั้งประเทศทั้งนี้สองมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะลดบทบาทของตนเองในเขมรลงมองว่าควรถอยให้อาเซียนเขาจัดการกับตัวปัญหากันเอาเองขณะที่สถานการณ์จริงของเขมรในตอนนี้แทบจะฟันธงได้เลยว่าประชาชนชาวเขมรเกือบแตะหลัก 70% กำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนักและขาดเสบียงสนับสนุนทหารเขมรในแนวหน้าอย่างรุนแรงแถมยังขาดยารักษาโรคที่ไม่เพียงพอต่อกองทัพของตนเองขณะที่สถานการณ์จริงอีกด้านความอดอยากของคนเขมรเริ่มปะทุหนักขึ้นในหลายเมืองที่สำคัญมีการเริ่มก่อม็อบสร้างสถานการณ์เกลียดชังกลุ่มคนจีนที่ใช้ชีวิตเหลื่อมล้ำกับคนเขมรเจ้าของประเทศจนมีการขว้างปาสิ่งของใส่ตัวอาคารและที่พักอาศัยของคนจีนหลายคนเริ่มที่จะจับอาวุธพร้อมจะทำร้ายคนจีนที่อาศัยอยู่ในเขมร ซึ่งเรื่องนี้ผู้นำจีนก็รับทราบแล้วคาดว่าอีกไม่นานฝีน้องภายในเขมรจะเริ่มปริแตกออกมาสำหรับประเทศไทยแล้วในตอนนี้เขมรเกือบทั้งประเทศได้ถูกปลูกฝังความเชื่อผิดๆให้เกลียดและโกรธแค้นประเทศไทยอย่างรุนแรงและพร้อมจะเนรคุณประเทศไทยกันทั้งประเทศได้แต่หวังว่าการเปิดยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบในรอบนี้ของไทยกับอาเซียนที่มีต่อเขมรหวังให้กองทัพไทยปิดด่านพรมแดนทั้งหมดกับเขมรและต้องปฏิเสธเด็ดขาดที่จะไม่ยอมรับพวกเขมรอพยพหนีภัยสงครามกลางเมืองของตนเองอีกต่อไป
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493